สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในรายการ Lo Sister TV เนี่ยวันนี้ก็ จะมาถ่าย เรื่องพ่อแม่มามันไม่สั่งสอนครับดู พ่อแม่มันไม่สั่งสอนฮะดูไว้ครับ นะฮะ พ่อแม่มันไม่สั่งสอนครับ ไอ้พวกกลีกีฬาอะไรวะเนี่ยครับ พ่อแม่มันแม่งไม่สั่งสอนนะมาด่าผมนะ แม่อยากได้ OP อยากได้ OP อยากได้ OP สมมติมึงทำตัวไม่ดี มึงทำตัวไม่ดีเองอ่ะ กูไม่ให้หรอก OP เชี่ย มาด่าผมอะดูดิ นะฮะทุกคนก็ จำหน้ามันไว้ครับจำหน้ามันไว้ครับดูครับ เนี่ยเพิ่มมันแล้วไปด่ามันด้วยครับแค่นี้ครับ